ในวันนั้นเนี่ยผม รับบทเป็นคนดู แล้วเห็นพี่เซมมีความเป็น professional มาก ๆ ในละครเวทีเรื่องนั้น ครั้งนี้ครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมรับบทในฐานะคนดู และผมเห็นพี่เซมในเวอร์ชั่นที่ผมจำติดตา วันนี้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่พี่เซมทำเมื่อกี้เหมือนผมได้ดูละครที่พี่เซมเล่นแล้วผมประทับใจอีกครั้งหนึ่งอะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลังจากนี้อะครับ ไม่ว่าพี่เซมจะได้รับหน้าที่อะไรอะด้วยความตั้งใจที่พี่เซมมี ด้วยความละเอียดที่พี่เซมให้กับทุกๆอย่างที่จะมันจะต้องทำเนี่ย จะพาพี่เซมไปในเส้นทางที่ ผมว่ามันสวยงามแน่ๆ ไม่ว่าหลังจากนี้หลังจากจบรายการไปจะเป็นยังไง แต่ผมว่าสิ่งหนึ่งที่พี่เซมต้องการนะตอนนี้ที่พอเราคุยกันว่าพี่เซม อยาก ทำงานอยากร้องเพลง ในฐานะที่พี่เซมเป็นครูมาก่อนในวันนี้ หลังจากเนี้ยผมเชื่อว่าพี่เซมจะได้ร้องเพลงแล้ว ยังไงเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็จะดูความเจริญเติบโตของพี่เซมต่อไปเรื่อยๆ เยี่ยมยอดมากครับ
ขอบคุณน้องธัชครับ ผมว่าอาจจะเป็นครั้งแรกมั้งที่พวกเราพูดได้ไม่เต็มปากครับว่าคุณคือผลผลิตของเพลงเอก จริง ๆ คุณคือเพชรที่สวยงามอยู่แล้ว เราแค่ทำหน้าที่เจียระไนบางส่วนที่คุณดีอยู่แล้วซะด้วยซ้ำแล้วทุกครั้งที่เซมขึ้นบนเวทีนี้แล้วต้องจับไมค์ร้องเพลง ไม่เคยมีสักครั้งเลยที่พี่ต้องลุ้น ทุกครั้งคุณจะมีสิ่งที่เซอร์ไพรส์เราอยู่ตลอด และผู้ชายคนนี้ครับ ต้องใช้คำพูดของพี่โตมา คุณคือศิลปิน ของแท้ครับ